นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน อ่านักเรียนวันนี้นะครูมีสิ่งดีๆมาแนะนำให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งมันเป็นประโยชน์แก่ตัวนักเรียนมากเลย เดี๋ยวเชิญพี่ตัวแทนมาให้คำแนะนำให้พวกเราทราบนะคะ เชิญพี่ตัวแทนค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
น้องๆรู้ไหมครับว่าทำไมตัวน้องๆเนี่ยถึงต้องทำประกันกันด้วยครับ เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอนครับ ไม่มีใครรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวนักเรียนบ้าง วันนี้นะครับพวกพี่ก็เลยมาเสนอความคุ้มครองการทำประกันอุบัติเหตุนะครับสำหรับตัวนักเรียน ถ้านักเรียนนะครับทำประกันอุบัติเหตุนะครับ จะได้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุครับ
พี่ครับ ถ้าเป็นกรณีแบบผมล่ะครับ
ที่อ้าวรู้ ตกแน่ๆนะไม่ต้องสืบเลยจ้า
ผมตกท่อขาหักนะพาเมียสามเดือนแล้วอย่างนี้ผมจะค่าคุ้มครองไหมครับ
ได้ครับ
แล้วในกรณีของหนูล่ะคะ
พรุ่งเนี้ยสอบฟิสิกส์มึงมึงอ่านหนังสือยัง
ยังเลยดิโอ๊ย แล้วหนูจะได้รับความคุ้มครองไหมคะ
ได้ครับน้อง
แล้วของหนูล่ะคะ
ครูว่าเขตคือมันก็คือเหมือนกัน
หนูเย็บห้าเข็มแบบนี้หนูจะได้รับความคุ้มครองไหมคะ
ได้ครับจากกรณีที่น้องๆถามมานะครับ การรักษาพยาบาลต่ออุบัติเหตุนะครับ แต่ละครั้งน้องๆจะได้ค่ารักษาไม่เกินคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ต่อครั้ง แต่ถ้าในกรณีที่สูญเสียอวัยวะ สายตา การรับฟัง บุคลภาพหรือว่าเสียชีวิต เนื่องจากอุบัติเหตุนะครับ จะได้ค่าชดเชยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ใครที่สนใจทำประกันนะครับ จะเสียค่าเบี้ยประกันต่อคนนะครับ คนละ สองร้อย บาท คุ้มครองนาน หนึ่ง ปีครับอ่าน้องๆนักเรียนมีใครสนใจทำประกันไหมครับ